ภาวะดีแห่งอนาคตจะได้รับการต่อยอดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างไรคะอาจารย์
ก็ การต่อยอดในระยะต่อไปนะครับจะเป็นการต่อยอดในเชิงการขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็ตัวชี้วัดนะครับคือตอนนี้เนี่ยเรามีนโยบายที่ท่านอธิการบดีประกาศใช้นะครับเรามีเกณฑ์การประกันคุณภาพนะครับที่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการแล้วการขับเคลื่อนในระยะต่อไปเนี่ยเราก็จะทำให้ เกณฑ์การประกันคุณภาพเหล่านี้ได้รับการเอาไปปฏิบัติใช้อย่างแท้จริงนะครับแปลว่าทุกคณะก็ต้องไปคิดนโยบายคิดยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนแล้วเราก็จะมีการเก็บข้อมูลนะครับดูซิว่าการขับเคลื่อนต่างๆในคณะต่างๆเนี่ยได้ผลคะแนนเป็นอย่างไรนะครับคณะไหนได้คะแนนสูงก็จะกลายมาเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำกับคณะหรือหน่วยงานที่ได้คะแนนลำดับรองต่อมานะครับเอ่ออีกแง่หนึ่งเนี่ยเราตั้งใจจะขับเคลื่อนเอ่อใน ผลักดันการใช้เอ่อ แอปพลิเคชันของเราต่อไปนะครับตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Future Wellness Application นะครับ Future Wellness Application ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นแอปที่นักศึกษาและบุคลากรเนี่ยเข้าใช้ตรวจสุขภาพของตัวเองได้เหมือนกับเขามี เอ่อมีเครื่องมือที่ช่วยดูแลสุขภาวะใกล้ตัวเขาที่สุดอยู่ในมือเลยนะครับพอเวลาเขา เอ่อรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้กำลังอยู่ในภาวะเครียดนะหรือตอนนี้เอ๊ะร่างกายเรารู้สึกไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้วก็สามารถหยิบ มือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเอาแอปพลิเคชันเนี่ยขึ้นมาดูแล้วก็ทำแบบสกรีนนะครับแบบสอบถามประเมินสุขภาวะเบื้องต้นได้เลยนะครับเอ่อนอกจากนี้เนี่ยฐานข้อมูลที่เราเก็บอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยฐานข้อมูลเหล่านี้เนี่ย เราก็จะเอามาใช้ประโยชน์นะครับเราจะมาทำ Analytics แล้วก็ทำนโยบายที่คมชัดตรงประเด็นนะครับแล้วก็ทันสมัยขับเคลื่อนเอ่อการส่งเสริมสุขภาวะเชิงรุกในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อไปครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไปที่คำถามที่สองนะคะ ในการดำเนินโครงการที่ผ่านมามีหน่วยงานใดบ้างที่เข้ามาร่วมมือหรือมีบทบาทสำคัญ และก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการค่ะ
เอ่อ เวลาเราทำงานโครงการนี้นะครับเรียนว่าเราทำงานเป็นลักษณะเครือข่ายเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับเราคุยกับสำนักแปดของสสสนะครับเราก็จับมือกับสำนักแปดของสสสคุยกันว่าเอ๊ะตอนนี้ธรรมศาสตร์มี pain point อะไรมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เป็นที่มาของไอเดียต่างๆอย่างเช่นการพัฒนา Future Wellness Application นะครับเป็นที่มาของการจะทำกิจกรรมเชิงรุกต่างๆนอกจากสสสแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างเช่นกองกิจการนักศึกษานะครับ กองทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วก็ยังมีกองบริหารศูนย์รังสิตนะครับเราก็ร่วมกันขับเคลื่อนด้วยกันตลอดมาสองปีนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีคณะต่างๆที่มี pain point ด้านสุขภาวะกล่าวคือเราชวนเขาเก็บข้อมูลแล้วเราก็พบว่ามันมี pain point ด้าน เอ็น ซี ดี pain point ด้านบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าในคณะต่างๆเราก็เลยชวนเขามาบอกว่าเรามาขับเคลื่อนร่วมกันนะครับทั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์นะครับอีกอีกหลายๆคณะนะครับที่ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังเชิญชวน อาจารย์อาจารย์แพทย์อาจารย์หมอนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬานักโภชนาการนะครับมาช่วยในการ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับมี personal health trainer นะครับ มาให้บริการด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ หวังว่าเครือข่ายเหล่านี้ของเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะ work กับสสสต่อไปนะครับเพื่อ เอ่อเชิญชวนผู้เชี่ยวชาญข้างนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาช่วยกันสร้างให้เกิดเป็นโมเดลของมหาวิทยาลัยสุขภาวะดีแห่งอนาคตให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยเอาไปใช้เอาไปปรับให้เหมาะสมต่อไปนะครับ
อาจารย์คะเสริมได้ไหมคะพอดีนะอาจารย์พอจะแจ้งยอดได้ไหมคะว่าตอนนี้มีผู้โหลดแอปไปใช้แล้วประมาณจำนวนเท่าไหร่
เอ่อ ในแง่ของการใช้แอปเนี่ยนะครับ เอ่อเรียนว่าเนื่องจากนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ที ยู Grade อยู่แล้ว แอปพลิเคชันที่เราทำเนี่ยเหมือนเป็นส่วนต่อขยายจาก ที ยู Grade นะครับเขาอาจจะต้องกดเข้าไปในส่วนที่เรียกว่า Future Wellness App นิดนึงนะครับแปลว่ามันมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับพอเวลาเขารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เครียดช่วงนี้ใกล้สอบ จิตใจไม่ดีเลยนะก็อาจจะหยิบแอปพลิเคชันนี้เข้ามาใช้ได้ทันทีปัจจุบันนะครับคนที่ เข้ามาใช้งานนะครับอย่างจริงจังเนี่ยมีเกือบ หกพัน คนนะครับและในจำนวน หกพัน คนนี้เนี่ย เอ่อพอเราได้รับข้อมูลหรือว่าเขาทำแบบสอบถามสกรีนเบื้องต้นแล้วเนี่ยมีประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับที่เราพยายามติดต่อกลับไปนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาน่าจะได้รับการดูแลต่อเนื่องนะครับเราคือแอปพลิเคชันนี้เนี่ย เอ่อมันเป็นต้นทางให้เราสกรีนนะครับให้เป็นต้นทางให้เราทำความรู้จักชุมชนธรรมศาสตร์เรามากขึ้นนะครับว่าเรามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลไปในตัวแล้วก็ไปวิเคราะห์เอาใช้ประโยชน์นะครับเพื่อนเชิงรุกครับ